วันพฤหัสค่ะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนแล้วนะคะ25 ถึงวันที่ 1 มกราคมปี 67 นะคะ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรส่งท้ายปีนะคะ มาลุ้นไปกับหมอดาวเรืองนะคะ ท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ การเงินการงานความรักความสุขนะคะ จะมีไหมส่งท้ายปีแล้วนะคะ มาดูเรื่องการงาน การงานนะคะ อย่า ใจร้อนอย่าวู่วามทำอะไรให้มีสติในการทำงานนะคะ อาจจะได้เจอคนขี้หงุดหงิดและนะ หรือว่าตัวเราเองจะขี้หงุดหงิดใจร้อนนะคะ หรือว่าการลงทุนอะไรก็แล้วแต่ปลายปีนี้ห้ามโลภมากนะคะ โลภมากลาภหายนะคะ จะลงทุนอะไรนะคะ ให้ไต่ตรองทบทวนนะคะ มีโอกาสสูญเงินนะ อย่าลงทุนอะไรที่เราไม่มั่นใจนะคะ ส่วนใครที่ทำงานในคนหมู่มากนะคะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วามนะคะ มีสติในการทำงานนะคะ โอเคนะ สัปดาห์สุดท้ายแล้วอย่าใจร้อนค่ะ มาดูการเงินบ้างนะคะ การเงินมีโอกาสเอาเงินเก่า มาใช้หรืออาจจะหมดไปกับการดูแลคนในครอบครัวนะคะ หรือมีโอกาสได้ทรัพย์สินเพิ่มนะ กลายเป็นเงินนะ อาจเอาทรัพย์สินไปแปลเป็นเงินได้นะคะ บางท่านอาจจะได้เงินส่วนแบ่ง เงินเก่าเงินตกเบิกนะคะ อาจจะได้การเงินเงินเก่าที่เงินตกค้างจากปีที่แล้วนะคะ ได้เงินก้อนนะคะ โอเคนะ การเงินก็ถือว่าไม่เลวนะคะ มาดูเรื่องความรักบ้าง ความรักคือความทุ่มเทให้กันและกันนะคะ ใครที่มีคู่แล้วก็จะได้คู่ที่ดี คู่ที่รักมั่นคง ทุ่มเทดูแลกันนะคะเกรงใจกันเข้าอกเข้าใจกัน ส่วนคนไม่มีคู่มีโอกาสเจอรักต่างวัย ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือนะคะ ใครคนโสดเนี่ยนะคะ จะได้เจอแหละนะ ความรักดีนะคะ คนวันพฤหัส มาดูเรื่องโชคลาภนะคะ โชคลาภหมอดาวให้แค่ 60% นะ เลขเก่าเลขเบิ้ลเลขซ้ำเลขที่เคยออกไปแล้วอย่าทิ้งตามนะคะ แต่อย่าโลภมากโลภมากลาภหายนะคะ สัตว์เลี้ยงคือสื่อนำโชคและตัวคุณเองนะคะ เซนคุณคือสื่อนำโชคนะคะ เลขมงคลของคุณ 15 2 0 8 นะคะ เลขมงคลของท่าน วิธีทำบุญเสริมดวงนะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะทำบุญกับโรงพยาบาลนะคะ หรือว่าทำบุญกับคนพิการนะคะ คนหูหนวกตาบอดทำบุญกับคนพิการทำบุญเอาเสื้อผ้าเก่าไปทำบุญก็ได้นะคะ หรือว่าบริจาคเลือดสำหรับคนที่แข็งแรงนะคะไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะทำบุญนะคะ อย่างละเล็กละน้อยนะคะ ผ้าห่อศพโลงศพได้เช่นกันนะคะ ส่วนนะคะ สีมงคลของคุณนะคะ สีฟ้า สีเขียวนะ สีฟ้าอ่อนกับสีเขียว สีเสริมดวงนะคะ แล้วก็สีดำก็ได้นะคะ ส่วนนะคะ วิธีทำบุญบอกไปแล้วเนาะนะคะ แล้วก็ สุขภาพให้ระวังเรื่องมดลูกสุภาพสตรีนะคะ ส่วนสุภาพบุรุษก็นะคะ ระบบสืบพันธุ์รังไข่มีปัญหานะคะ ความเครียดนะคะโรคเก่ากำเริบนะใครที่เป็นภูมิแพ้หอบหืดนะคะ ระวังด้วยอากาศเย็นแล้วดูแลสุขภาพด้วยค่ะคนวันพฤหัส สัปดาห์สุดท้ายแล้วยังไงปีหน้านะคะ ขอให้เป็นปีที่ดีของคุณมีความสุข การเงินการงานราบรื่นนะคะ มีโชคมีลาภกันทั่วหน้านะคะ พร้อม เข้าสู่ปีใหม่ ปี 67 ขอให้เป็นปีดีปีทองของคนวันพฤหัสค่ะ